สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
กิจกรรมเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุก
ต่อไปก็จะเป็น
ไม่มีหางเสียงเลย
กิจกรรมของครูปิมก็คือกิจกรรมผจญภัยในป่าใหญ่
หัวค่ะหัวสนุกค่ะ
เด็กๆอยากลองไปผจญภัยไหมคะ
ยา
แต่ก่อนที่เราจะไปผจญภัยกันนั้น ให้เด็กลุกขึ้นกันก่อนค่ะ คุณครูจะพาอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะคะ โดยการทำท่าโยคะอ่าเด็กๆรู้จักนกไหมคะ นกทำท่ายังไงคะ
บิน
อ่ากางปีกออกทั้งสองข้าง เอาเท้าไปด้านหลัง นับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง สามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าเอาเอาแขนลง ต่อไปนะคะทำท่าต้นไม้อ่าทำตามครูปิมเลยค่ะ
ต้นไม้ ตามอยู่กับที่ตัวเองลูก
เอาเท้าขวาขึ้นมา นับหนึ่งถึงห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาเท้าลงนะคะ ต่อไปนะคะ จะทำท่าผีเสื้อ ให้เด็กๆนั่งลง เอาเท้าทั้งสองข้างประกบกัน ประกบยังคะ
ยังไงคะประกบยังไง
อ่า ประกบหรือยังเอ่ย แล้วก็ขยับปีกไปมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เด็กๆอบอุ่นร่างกายเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปครูปิมจะพาไปผจญภัยในป่าใหญ่กัน
แถว
ข้อตกลงของเราก็คือ
ฟังคุณครูเขา
ต้องเชื่อฟังครูปิม และให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมนะคะ
ทีละคนเท่านั้น
แล้วอ่าเด็กๆทุกคนลุกขึ้นค่ะ
เย้เย้เย้
เดินออกไปเป็นแถวนะคะก่อนที่ครูปิมจะพาไปผจญภัยในป่าใหญ่นั้นครูปิมมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังหนึ่งเรื่อง เด็กๆอยากฟังไหมคะ
อย่า
แต่ไหลกันก่อนนะคะ หาพื้นที่ของตัวเองไม่ให้ชนกัน
เออให้มันเป็นระเบียบ
ครูปิมขอแปลงร่างแป๊บหนึ่งนะคะ
เอาตั้ง
เอามือลงได้แล้วลูกเอามือลง
มือลงค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะเด็ก
เป็นวงกลม
สวัสดีสิสวัสดีคุณครู
ครับ
ๆฉันชื่อดอร่านะคะ วันนี้ ฉันจะพาเด็กๆ ไปผจญภัยในป่าใหญ่กัน เรามาเริ่มกันเลย อ่ะครูจะร้องเพลงก่อนนะคะ
เวลาผม
ค้นและหาข้างในป่าเจ้าสี่เหลี่ยมจงโผล่มา
อ่ะปรบมือปรบมือ
ค้นและหาเจ้า square square คือรูปอะไรคะเด็กๆ square อย่างนี้ รูปอะไรคะ
นี่
สี่เหลี่ยม ในฐานเรานั้นมีอะไรเป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้างคะ
นี่
เหลี่ยมอันไหนอีกเอ่ย
นี่นี่สามเหลี่ยม
นี่ โอเค
หมา
ต่อไปนะคะ ค้นและหาข้างในป่าเจ้าสามเหลี่ยมจงโผล่มาสามเหลี่ยมทำยังไงคะเด็กๆ สามเหลี่ยม
นี่นั่น
ค้นและหาเจ้า
สีเหลือง
triangle อ่ะเด็กๆ พูดตามคุณครูนะคะ triangle
ไปโก้
รูปสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
ในฐานของเรามีอะไรเป็นรูปสามเหลี่ยมบ้างคะ
นู่นยา ยา
ยาอะไรอีกเอ่ย
นั่น
อ่ากองหมดหรือยังคะ
สาม
หมดแล้ว ค้นและหาข้างในป่าเจ้าวงกลมจงโผล่มา ค้นและหาเจ้า
วงกลม
เจ้า circle อ่าเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ circle
เซอร์เคิล
รูปวงกลม ไหนเอ่ย ในฐานเรามีอะไร
มาใครอ่ะบนนู้น
บนนี้อ่าบนหน้าผากครูอะไรอีกคะ
หมา มาเฮ้ยมาตัวนู้นมาตัวเจ๊กจิ๋ว
อันนู้น โอเค ต่อไปนะคะ
หมา
คุณครูจะให้เด็กให้คน
เออ
ให้พี่แนนนะคะมาสาธิตให้เด็กดู
พี่เสื้อพี่เสื้อ
อ่ะคุณครูจะให้เด็กๆนั่งลงก่อนนะคะอ่ะนั่งล
เจออยากหนูเจอ
นี่
ง
เจอผีเสื้อเด็ก
นั่งลง เสร็จแล้ว
กลัว
ขอเชิญครูแนนเลยค่ะ
ขอไปแถวอื่นใหม่ยังแถวนั้นใหม่
ครูแนนนะคะ
ไม่
จะมาสาธิตวิธีการเล่นให้เด็กๆได้ดูกันว่าฐานของครูนั้นจะเล่นอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆต้อง สุ่มหยิบบัตรภาพในกล่องมาหนึ่งใบ
ครูครับกับครูจะให้หนูนั่งตรงนั้น
จะได้บัตรอะไรนะ เด็กๆว่าครูจะได้บัตรอะไรคะ
ไม่รู้
อ่าไม่รู้เรามาดูกันเลย
ว้าว
รูปอะไรคะ
รูปอะไรลูก
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
พอได้สี่เหลี่ยมเสร็จแล้วครูแนนนะคะ จะกระโดดตาม จะเป็นจะกระโดดตามบันไดนะคะ ที่มีหมายเลข หมายเลขอะไรบ้างคะ หนึ่งหนึ่ง
สองสาม
สามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แปด
แปดเลขครูแนนนะคะ ก็จะกระโดดตามขั้นบันไดไปเลยค่ะ หนึ่ง
ว้าผีเสื้อ
สาม
ห้า
ผีเสื้อ
แปด
อ่า
อ้าว
อยู่นี่ก็ได้
ผีเสื้ออยู่
พอกระโดดเสร็จแล้วนะคะ
แถวนี้แหละที่หนูอยาก
ครูแนนก็ดันมาเจอพายุหมุน พายุหมุนทำยังไงคะเด็กๆ
อ่าพายุหมุน
หมุน หมุนตัว ครูแนนจะขึ้นไปอยู่บนพายุหมุนแล้วก็หมุนตัวสองรอบ อ่ะหนึ่ง สอง
สอง
พายุหมุนเสร็จแล้วครูแนนจะได้ไปผจญภัยเจอกับแม่น้ำครูแนนต้องว่ายนะคะ ว่ายน้ำ น้ำลึกมากเลยค่ ค่ะ พอขึ้นมาจากฝั่งแล้วนะคะ เด็กๆครูแนนก็ต้องวิ่ง วิ่งซิกแซกข้ามต้นหญ้านะคะ ห้ามเหยียบต้นหญ้านะคะ เด็กๆอ่าทำยังไงเอ่ย
ถ้าเหยียบ ถ้าเหยียบตายเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ เสร็จแล้ว ครูแนนนะคะ ก็ต้องจำแนกว่า บัตรที่ได้นี้คือรูปอะไรเอ่ย
ตัวเองหยิบอะไรมา
รูปอะไรคะ
รูปอะไรคะสี่
สี่เหลี่ยม
อ่าครูแนนก็จะหยอดลงไปในกล่องอย่างนี้
อ่า
พอพอหยอดเสร็จแล้วครูแนนก็จะมานั่ง ข้างหน้ากล่องนะคะ ที่ตัวเองได้รูปนั้น
อ่างั้นต้องขยับหลีกทางนี้
โอเค
สี่
เด็กๆเข้าใจไหมคะ
ห้า
อ่า งั้นครูปิมจะให้เด็กๆขยับมาทางขวาคนละสองก้าว อ่า
สี่
อ่า
โอเคแถวไหนก่อน
สี่
อ่า ให้คนนี้คนเป็นคนแรกนะคะอ่ะเด็กๆนั่งลงค่ะ
อ่านั่งลงทีนี้นั่งลงอ่านั่งลงค่ะ
เจ็บตักไปอย่างเลย
อ่าระหว่างที่เพื่อนเล่นนั้นเด็กๆสามารถเชียร์เพื่อนๆได้นะคะ
กัน คน
อ่า หยิบเลยค่ะ อ่า หยิบบัตรภาพออกมาหนึ่ง
อ่าหยิบ
ใบ
เอาปิดตาปิดตา
เอาปิดตา
ที่เราจุด
ได้อะไรเอ่ยให้เพื่อนๆดู
อ่าให้เพื่อนดู
สามสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมอ่าต่อไปทำอะไรคะไปเลย
สามเหลี่ยมเอากระโดด กระโดดเลยครับ
นับด้วยค่ะ
เออ
สี่
แปด
เดี๋ยวพายุพายุพายุ
อ้าวเจอพายุหมุนหมุน
พายุ
อ่ะโน่นไปหมุนอ้อมพายุเออหนึ่งสองพอพอแล้วไปว่ายน้ำ
อ่า สอง ไปว่ายน้ำเร็ว
ไปนะนะ
เออเอาว่ายเลยอ่า ไปวิ่งซิกแซก
วิ่งหลบวิ่งหลบหญ้า
วิ่งซิกแซกลูก
ลบยานะ
โอ้ไม่เหยียบหญ้าเลย
ยาโดนยา สามสามเหลี่ยมสามสามเหลี่ยมสามสาม
อ่า
อ่าเก่งมากแล้วนั่งข้างหน้าสามเหลี่ยมเลยลูกอืม
ก็นั่งหน้ากล่องสามเหลี่ยม โอเคค่ะ
ถอยหลังนิดนึง
อ่ะปิดตาด้วยนะคะ
อ่า ต่อไปเลย สี่ครับ รูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยม
ไปเลยค่ะ
อาเชียร์เพื่อนๆด้วย
ไม่เพื่อนจะได้มาใส่ได้
พายุ
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
พายุสู้สู้
หนึ่งสอง พ่อ สองสองพ่อ
โอ๊ย
จระเข้กิน
ใบบุญสู้สู้
เฮ้ยไม่บุญโดนจระเข้กิน
เอาใส่ยอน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 กองนะ ถูกไหมนี่ไม่ยอมสังเกตเลยยอนให้ถูก
อ่าไหนดูว่าได้บัตรอะไรเอ่ย
อ่
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอ่า
า
คนต่อไปเลยค่ะ
ถอยหลังนิดนึง
คนต่อไปคนละนะข้างในป่าเจ้าสี่เหลี่ยมต้องโผล่มา
ถอย อ่า
สี่เหลี่ยม
คืออะไร
ไปเลย
อาอาเชียร์ปาล์มหน่อยปาล์มสู้สู้
ปามสู้สู้ปามสู้สู้
ปาล์มสู้สู้ปาล์มสู้สู้หมุนหมุน
สู้สู้ หมุนสอง
โอ้ ว่ายน้ำโอ้ โอ้
ทุ่มเทมาก
ปามเป็นอะไรกัน
อ้าวเออเก่งมากอ้าวไป
อ่ะปิดตาด้วยนะ
นะโม
โมปิดตายัง
สู้สู้ ไม่
เอ้าไหวไหมเอ้า
อายุ
เออ
ว่ายน้ำว่ายน้ำซิกแซกซิกแซก
เออ วิ่งสิ
โอ้ โอ้เร็วมากเร็วมากเลย
อ่าเก่ง
เย
เออ
มาก้ อ่าคนต่อไปเลยค่ะ
อ่ะต่อไป อีคิวอีคิว
อีคิวอีคิว
คิวได้อะไรนะ
คิวคิวเร็ว
ว้าว
อ่ากระโดดกระโดด
เอาเอากระโดดสองสองขา
อ่าไม่เป็นไร
เอา
คิวหัวตา
เอาว่ายน้ำเดี๋ยวว่ายน้ำก่อน
ไปนะ
ไปว่ายน้ำเดี๋ยวนี้เลย
จะเกิน
เออ
อีคิวสู้สู้อ่ะเชียร์เพื่อนหน่อย อ่ะ
เอา
สามเหลี่ยมอ่า
เอ
อ่า
เก่งมาก สามเหลี่ยมแล้ว
เอ๊
สามเหลี่ยม
ต่อแถว
อีคิวไปต่อหลัง
เล่นเสร็จแล้วต่อแถวตรงไหนคะ
มาต่อหลังเพื่อน
ต่อแถวตรงไหนคะ
อ่าไปต่อแถวหน้าสามเหลี่ยม
เห็นไหมจ๊ะเออ
สีแดง สามมีใครได้มงกุฎ
การไม่กระโดดเลย
อ่าน้องกันคะกลับมานี่ก่อน
การกระโดดหน่อย
กระโดด
อันนี้เป็นบันไดนะคะเด็กๆต้องกระโดดทีละ
อ่ากระโดดดิไหมเออกระโดดสองเท้า
อ่า สองครั้ง
อะไร
กระโดดเหมือนกบเลย
ใช่กระโดดให้เหมือนกบเลยอ่ะพายุหมุน
อายุ หนึ่งสองสาม
น้องกัน
อ่ะนอนว่ายเออ น้องการได้อะไร
ไป
เอ้ย
อ่ะคนต่อไปครับ
อ่าคนต่อไปเลยค่ะ
การมาต่อหลังเพื่อนลูก
อ่าใครเล่นเสร็จแล้วไปต่อหลังกล่องของตัวเองนะคะ
กังปิดตา
อ่านั่งกับ
ไม่เป็นไร
แถวของตัวเองนะคะ
เขาจะประมาณนั้นแหละ เขาจะกลับ
อ่าน้องนั่งอ่านั่ง
ไม่เล่นก็มาต่อแถวเพื่อนมา
แถวใบบุญได้เยอะกว่าเลย
คุณครูจะขอตัวแทนแต่ละกลุ่ม
นะ มาต่อแถวมาไม่เล่นก็มา
ออกมานับว่ากลุ่มตัวเองได้บัตรภาพ
เป็นไรคะ
กี่ใบอ่ะ
อยากกลับบ้านโอเคเดี๋ยวได้กลับรอก่อน
อ่ะขอ สามเหลี่ยมก่อนค่ะ ออกมาเลยค่ะหนึ่งคน
เอ้ ยยายก็มาแล้ว
อ่ะเพื่อนๆช่วยกันนับนะคะอ่ะทุกคนนั่งลงก่อน
เดี๋ยวยาย อ่านั่งลง
หนึ่ง
เออ
อ่ะช่วยเพื่อนดูด้วย
เพื่อนเขาเล่นสนุกกัน
สาม
อ่ะ ช่วยเพื่อนดู
อ่ะยกยกชูให้เพื่อนดูมันมีกี่ชิ้น
อ่ะช่วยเพื่อนช่วยกันนับ นับพร้อมกัน
นะพร้อมกันหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามอ่ะกลับไปนั่งที่ได้ค่ะ
สาม ผมก็สามไป
ต่อไปวงกลม
เอานับที่ได้เท่าไหร่
อ่ะ ชูบัตรให้เพื่อนๆดูด้วย
ยกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
เหมือนกันปี
ลุกลุก
รู้
อ่ะให้เพื่อนช่วยกันนับ
ลุก
สาม
อ่ะเพื่อนๆค่ะลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้นหันไปหาเพื่อน
หาเพื่อน
อ่ะหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะกลับไปนั่ง
อ๋อได้สาม
ต่อไปไปบุญไปบุญได้เยอะ
ที่ อ่ะต่อไปสี่เหลี่ยม
ไปบุญได้เยอะมากสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่ะอ่ะหันไปหาเพื่อนอ่ะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อะไรเยอะ เยอะแท
อ่ะเยอะเกิน
้ เยอะเกิน
ห้า
อ่ะงั้นนับทีละใบอ่ะให้เพื่อนๆนับ
ห้า
นับใหม่นับแล้วหย่อนลงไปอ่ะหย่อนหนึ่ง
ทีละใบ หย่อนนับและหย่อนลงไปนะคะเอาใหม่อ่ะอ่ะชูให้เพื่อนดูด้วย
ถอยหลังก่อนถอยหลังตามนั่งลงนั่งลงเพื่อนนะ
อ่ะเด็กๆนั่งลง
อ่านั่งลง
สามสี่
สี่เออ
ห้า หกเจ็ดแปด
กี่ใบคะ
แปด
แปดใบเมื่อกี้วงกลมกี่ใบคะ
สาม
สามใบ อ่ะเด็กๆคะจัดแถวเป็นวงกลมเหมือนลูกแตงโม
เฮ้ยแตงโม
แตงโมทำยังไงเอ่ยแตงโม
แตงโม ผลให
แตงโมอยากกินแตง
ญ่ๆเกิน
รอฉันรอเธออยู่
ไม่เล่นใช่ไหม
ถอดรองเท้า
เออ
เธออยู่
เออ
อ่ะเป็นวงกลมหรือยังคะ
เฮ้ย
เป็นแล้วให้เด็กๆนั่งลงค่ะ อ่ะเด็กๆคะเหยียดขาออกมาด้านหน้าทั้งสองข้าง เอาแขนแตะไปที่ปลายเท้านะคะ นับหนึ่งถึงห้า
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
สองสาม ห้า
ห้า อ่า เด็กๆคะทำท่าผีเสื้ออีกรอบนึงผีเสื้อยังไงคะ อย่างนี้อ่ะเด็กๆนับพร้อมกันหนึ่งถึงสิบ
หนึ
หนึ่งสองสามสี่
่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะกิจกรรมของเรานะคะเด็กๆได้จบแต่เพียงเท่านี้แต่ครูปิงอยากจะถามว่า
คุณคะหนูหนูอยากทำหน้ากากแบบเป็นทรงอ่ะ
หน้ากากเป็นทรงใช่ไหมคะ
ช้าง ทรงช้าง
อ่ะเด็กๆรู้สึก
เดี๋ยวฟังคุณครู
ฟังครูปิงก่อนนะคะอ่ะเด็กๆนั่งที่ค่ะนั่งที่
ฟังคุณครูก่อนลูก
ตอนนั้นที่หนูทำตอนนั้นอ่ะตอนช้างตอนตอนที่หนูเอาตอนที่หนูเอาเอาหัวเข้าเข้าเข้าไปในในนี้
ในกล่อง
อ่าแล้วยังไง
แล้วยังไงต่อคะ
เห็นหน้าเลย
อ๋อเห็นหน้าเลยงั้นไว้โอกาสหน้าครูปิงจะพาเด็กทำดีไหมคะ ดีอ่ะ
อ่ะนั่งลงค่ะ
อ่ะงั้นนั่งลงก่อนค่ะ เด็กๆทำกิจกรรมไปแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกว่าเป็นทรง
เป็นทรงอ่ะมีรูปทรงอะไรบ้างคะในนี้
อืม
มี
สามเหลี่ยม
มีมีสามมีสามมีมีมีสาม
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมภาษาอังกฤษอะไรคะ
ไทเอ็นโฟ
Triangle โอเคค่ะ วงกลมนะคะ
นั่นแหละ
Circle อ่า สี่เหลี่ยมนะคะ
วงกลม สามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
Square
Square
โอเคค่ะ
นี่สี่วงกลม
อืม
ไม่ใช่
อ่า
วงกลมสาม
ต่อไป
ปาล์มคะ ปาล์มหนึ่ง
อ่าน้องปาล์มคะฟังคุณครูก่อนค่ะ อ่ากลับมานะคะ เด็กๆได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างคะ เป็นยังไงเอ่ย สนุกอ่า
สนุกอ่า
อะไรอีกคะ
อืม
เมื่อกี้เด็กๆ ได้ทำอะไรบ้างคะในแต่ละฐาน มีอะไรบ้างเอ่ย
ได้
มีกระโดด มีอะไรอีกคะ
มีพายุ
มีพายุหมุน มีอะไรอีกคะ มีน้
ต้นหญ้า
ำ มี
มีวิ่งซิกแซก
วิ่งซิกแซกอ่า เมื่อกี้เด็กๆ มีใครเหยียบต้นหญ้าไหมคะ
ไม่อ่ะ
ไม่มีเลย เก่งมากค่ะ
ต้นว่ายน้ำต้นเหยียบ
เหยียบนิดนึง
อืม
อ่ะ กิจกรรมของครูปิมก็จบแต่เพียงเท่านี้
แล้วเขาว่า
ขอบคุณเด็กๆมากนะคะที่น่ารัก
เขาเขาว่ายน้ำยังไงนะ
ให้ความร่วมมือในการทำ
อ่ะ
เขาว่ายน้ำ
กิจกรรม
ปริมด้วยค่ะขอบคุณค่ะคุณครูปริม
ขอบคุณ มีใครอยากเล่นอีกไหมคะ ให้เล่นอีกรอบหนึ่ง
อ่ะเรามาถ่ายภาพร่วมกันก่อนดีกว่า
อ่ะถ่ายภาพร่วมกันก่อน
อ่ะ